ตอนนี้ก็อยู่กับพี่นางนะครับพี่ศิริพรอำไพพงษ์นะครับ ก็ ต้องเป็นบุญวาสนาที่ได้มาจริงๆนะครับ มาถึงแล้วขนลุกครับแม่ย่าศรีปทุมมาปูศรีสุโธนะครับ สายพญานาคสาธุกับสาธุกับพี่นางด้วยจ้ะสาธุนะครับ
สาธุค่ะพี่นางศิริพรอำไพพงษ์นะคะ อยู่ที่วัดป่าสว่างธรรม บ้านดอนกลอยตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี สวัสดีสายบุญสายธรรมนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมนะคะ มาได้ค่ะ มาขอพรอาบไหว้ปู่ย่าได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ที่นี่ รับรองว่าต้นแดงดีนะคะ วันนี้อากาศก็ดีค่ะ ไม่แดดไม่มากเท่าไหร่นะคะ
จ้า
ได้ได้ค่ะ
สาธุสาธุ
สาธุบุญนะคะเชิญได้เลยนะคะ
สาธุได้เลยเนาะ
ดีใจที่ได้เจอนะคะที่ได้
ได้เจอครับผมทรัพย์พญานาคสาธุสาธุอ๋อนี่ครับพี่
สาธุกัน
ขอ โอ้เป็นบุญวาสนาเนี่ยเดินมาเจอพี่นางแล้ว ครับนี่ สาธุสาธุนะครับนี่คุณผู้ชมครับพี่ศิริพรอำไพพงษ์นะครับ ฟังเพลงทุกวันนะครับ ไปเดินทางไปไหนคนเดียวฟังเพลงของท่านตลอดเลยนะครับ เจอตัวจริงเลยนะครับ วันนี้
ทุกคนบุญอนุโมทนาบุญเนี่ยนะคะในการสร้างที่วัดป่าสว่างธรรม
อ่า สาธุพี่ พี่นางคิดยังไงถึงสร้างพญานาคตอนนี้ครับ
อันนี้คือมันเป็นความศรัทธาแต่ละบุคคล
เล่าให้ฟัง จ้า
มันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราศรัทธาสิ่งไหนแล้วก็ว่าสิ่งนั้นดีนี่คือมนุษย์นะคะ
ครับ
ก็ไม่ใช่ว่า จะสร้างได้ทุกๆคนไป อันนี้มันขึ้นอยู่กับความศรัทธา หรือพลังบุญหรือบารมี อันนี้เป็นบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ถ้าไม่มีโชควาสนาสร้างไม่ได้นะพี่นางเนาะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่ตัวเราด้วยค่ะ
ขึ้นที่ตัวเราอ๋อ
ไม่งั้นจะสร้างไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับบุญและบารมีด้วยค่ะว่าเราตั้งใจจริงหรือเปล่า โชคนี้แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานให้นะคะ ถ้าเราทำดีก็ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีโชคค่ะ
สาธุสาธุครับเนี่ย มี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปเยอะนะครับ เดี๋ยวถามพี่นางอีกนิดหนึ่งเนาะครับ เดี๋ยวเพื่อ เอฟ ซี ที่ แฟนคลับพี่นางเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะประเทศไทยประเทศนอกนะครับ มีอะไรจะฝากไหมพี่นางมีอะไรจะฝากไหมตอนนี้ครับ
มีเยอะค่ะ ก็ตอนเราก็คิดถึงแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ก็ยังไม่ได้เลิกร้องเพลง ก็ร้องอยู่ประจำแต่ว่าไม่ค่อยไปไม่ค่อยรับอะไรเงี้ย เพราะว่ามันติดธุระที่ทางวัด ถ้าญาติโยมมาไม่เจอสายบุญมาไม่เจอ ก็ถามหากันไง
อ๋อ ไหนๆก็เจอพี่นางแล้ว
คุณยายกับพี่นั่งกับคุณยาย
สาธุสาธุนะครับเอฟ
สาธุนะคะ
ซีเยอะนะครับเนี่ย
เดียว
อ่า
ได้เดียวก่อนเลย
งามบุญงามจิตงามใจแม่
งามใจ
ค่ะ
อ๋อสาธุสาธุ
แม่ บารมี ได้เดียว แท้น่ะได้เดียวอยู่นั่นเนี่ยฉันน่ะบ่ได้เดียวหนูบ่ทันได้ได้เดียวเดียวมีแต่ทายให้คุณยายเอาคุณยายทายอีกเนี่ย
เอาท่าเราไปนี่ อ๋อ หนูทายเดียวกัน
ยี่สิบสี่ล้าน
ไก่พี่นั่งแล้วค่ะ
ยี่สิบสี่ล้านจากญาติเพิ่นน่ะ
พุทธ วันนี้นะโอ
ที่ร้านเลย้
ได้ได้จากไหนเนาะยี่สิบสี่ล้าน
สาธุลาน
จ้ะโอ้จ้ะ
เดี๋ยวจะให้ย่ายยาง
เออ
ยายมา ที่สิเข้าอีก โอเคค่ะ
จ้าสาธุสาธุสาธุ
แต่ถ้าไปถึงที่ซีหลานมันนี่ข่อยท่านเจ้าคนอื่น
พี่พี่นางแนะนำหน่อยถ้ามาที่นี่มาทำบุญที่นี่มีอะไรบ้างครับ
อ่ะ
เอฟ ซี อยากมา
ก็ มาได้เลยค่ะจะมีอ่ะก็อันนี้ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ไหว้กราบไหว้บูชานะคะ
ปู่
ขอพรปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาขอ
ค่ะเข้าไปกราบไหว้ขอพรก่อนนะคะแล้วค่อยออกมาจุดธูปเด้อนะคะ
ต้องขอพรองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนนะคะก่อนที่
ค่ะอ๋อ
จะขอพร
อ๋ออยากจะถ่ายภาพอ่าเก็บรูปไปก่อนเก็บภาพสวยๆนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นนะคะ ต้องยก องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เป็นอันดับหนึ่งนะคะที่นางเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ขอพรตามที่ต่างๆหรือจะขอพรลงมา
อ่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะถ่ายรูปนะคะ โอ้ยมาตีของมันเนาะตีครบสามเทือเด้
ที่นี่จุดเดียวแล้วก็มีอยู่แค่นี้ค่ะแต่ว่า
อนะคะ
ลงมาแล้วมันเย็นเย็นกายเย็นใจค่ะนะคะ
อ่าตีให้ครบสามครั้งนะคะ
โอ้เห็น
ซึ่งชัน
สาธุเรียนเชิญ
เห็น
ฟ้า
ได้เลยนะคะ
เห็นพี่นางเนี่ยสดชื่นมากนะหน้าตาสดใสมากเลย
วัดป่าสว่างธรรม อันนี้คือ
ที่
สายบุญ
เรามีความสุขแต่ก็ไม่ได้สุขทั้งหมดนะคะคนเราต้องมีบ้างแหละค่ะ
ของเมืองของท่านอยู่
มีบ้างเนาะ
แต่ว่านิดๆหน่อยๆแต่เอาสุขเยอะกว่าทุกข์หน่อย ไม่มีใครอยากทุกข์มีแต่คนอยากสุขไม่มีใครอยากจนมีแต่คนอยากรวยเพราะฉะนั้นแล้วจะ ทุกข์จะสุข จะร่ำจะรวยยากดีมีจนเราต้องทำเองนะคะถ้าเราทำบุญมาดีแล้วไม่ต้องไปคิดว่าเราจะไม่รวยเราจะไม่มีบุญบารมีไม่ต้องไปคิดไปเลยมีแน่นอนค่ะ
ครับ
พรได้ทุกคนนะคะอยู่ที่เราขอยังไงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วต่างจิตต่างใจต่างคนต่างขอเนาะบุญรักษาทุกๆคนค่ะสาธุ
ค่ะกราบสวัสดียินดีต้อนรับสาธุท่านนะคะ
สาธุแป๊บหนึ่งอาจารย์เห็นอาจารย์ผู้หนึ่งนะครับท่านก็นับถือสายพญานาคกันคืออาจารย์ชยาท่านมา
คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เด้อนะคะ
พี่สิริพรเมื่อกี้นี้นะ
ลงมาหอดวัดสวรรค์ลานบุญ
ค่ะ
ท่านเขียนเลขบอกพี่สิริพรมาเลขตัวไหนมาครับ
ก่อสร้างลานธรรมแล้ว กราบเรียนเชิญและเข้ามาหา
อ๋อ
เป็น
กองบุญ
อาจารย์
แนวทางนะ
ของเฮาเด้อนะคะ
ชยาที่จริงพี่นางก็ไม่รู้นะคะ
แต่ว่าใคร
อ่าหลังจากต
ไม่รู้แต่ว่าเห็นคนเขาวิ่งเข้าไปหา
ีค่ะตีละครั้ง อ่า
จ้า
ไปขอหวยท่านนี้พี่นางไม่รู้จริงแต่ท่าน
ครบแล้วนะคะ
อ๋อ
เอาวางไม้ไว้นะคะค่อย
ท่านก็มากอดพี่นางนะ
เอา
แต่พี่นางไม่รู้ว่าเป็นพระอาจารย์เป็นพระอาจารย์ชยาเป็นอาจารย์ชยา
ตีขึ้นไปใหม่เด้อนะคะ มาบูชาดอกบัวเงินดอกบัวทอง
จ้าอาจารย์ชยา
อ่าเป็นฆราวาสนี่นะคะ
หรือว่าท่านอยากจะตักบาตร
จ้า
แต่
ร้อยแปดตามกำลังศรัทธาของท่าน
ไม่รู้ว่าเขียนอะไรพี่นางไม่รู้ยังไม่ได้ถามเลย
เสริมดวงเสริมบารม
ไม่ได้ทำเลย
เออยังไม่ได้ถามเลย
ี เสริม
อืม
เห็นแต่เขาเขาเขียนให้ท่านเขียนให้ใครไม่รู้อ่ะ
โชคเสริมลาภเด้อนะคะ ยันปัจจัยเท่านั้นก็ได้ลง
เดี๋ยวจะไปถามอยู่เหมือนกัน
เห็นแล้วหนึ่งสองนะแต่แต่บอก
ในตู้บุญได้เลยนะคะ นำเอาเหรียญทองมาใส่
แต่ว่า
เหรอ
พานนะคะ
พี่สิริพรชอบตัวไหนอ่ะขอ
ตักบาตรมาที
โอ้
นิดเดียว
ได้เลย
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
อันนี้มันอยู่ที่ดวงและบุญใครบุญมันเนาะอ้าวขอให้เฮงๆทุกๆคนด้วยค่ะสาธุขอบคุณสำหรับก่อนนะคะ
อาสาธุสาธุเอาเป็นเลขนี้นะเดี๋ยวเยอะสาสาธุสาธุพี่สิริพรจ้าสาธุสาธุ
ค่ะสาธุค่ะ
โอ้
อาจารย์ชยา
ครับนี่คุณผู้ชมนะครับสาธุด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีนะครับ
สาธุบุญนะคะบูชาดอกบัวเงินดอกบัวทองได้เลยนะคะท่านนะคะ
สาธุสาธุนะโม สาธุสาธุสาธุ
ถ้า ในวางของปู่ย่า
กายวาจาจิตตังหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยามปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ
ขอพร ขอโชคขอลาภได้เลย สาธุบุญค่ะ
ตติยามปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ เมตัญจะมหาลาโภปิยนาคา
ขอให้สุขภาพ
ขันทัพปริตังสาธุสาธุ
แข็งแรง
สาธุสาธุเด้อคุณผู้ชมนะครับปู่สาธุคนลุกเลยนะครับนี่นะครับ อยู่ที่วัด พี่สิริพรอำไพพงศ์นะครับเป็น นะครับแฟนเพลงของพี่สิริพรนะครับไปไหนก็ฟังเพลงของพี่สิริพรตลอดนะครับคุณผู้ชมวันนี้ได้เจอตัวจริงแล้วนะครับ นะครับ ท่านชอบสร้างวัดนะครับเนี่ยนะฮะ ลูกแก้วนะครับลูกแก้วพญานาคเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ สาธุสาธุเนี่ยฮะ สาธุลูกแก้วพญานาคสวยงามมากสวยจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย อุ้ยสวย กับสี สีสวยจริงๆนะครับโอ้สาธุสาธุ
เห็นว่าว่าแล้วว่าน้องคน ว่าน้องคนโชคดีเนาะฉันยังบอกแล้วว่า
สาธุ มาจากทางไหนครับเนี่ยอ๋อ
โอ้มาจากหนองบัวลำพูค่ะ
ถ้าโชคดีได้เท่าไหร่เนาะที่ผ่านมานะมีคนโชคดีบ่
โชคดีใกล้ๆบ้านได้ยี่สิบสี่ล้านแล้วต่อไปงวดเจ้าของเดี๋ยวละสิได้
ยี่สิบสี่ล้าน โอ้คนใกล้ๆบ้านยี่สิบสี่ล้านติ
บ่โชคดีว่ามันสิมาเจออันพี่นางสุริพร
อ๋อ
เลยว่ามันจังไดเพิ่นมามื้ออื่นมื้อนี้คันเฮาดวงดีเฮาต้องเจอเพิ่นว่าซั่น
เบิ่ง
มาเลยเจออีหลี
เบิ่งคมทรัพย์พญานาคเด้อจะเจออยู่ไทยทอดสดอยู่เอ้ยไทยถ้ำอยู่เดี๋ยวจะไป
บ่ค่ะ
ไปดูทาง YouTube เด้อคุมทรัพย์พญานาค
โอ้ค่ะ
จะเจอภาพอยู่เมื่อกี้นี่ถ่ายรูป
เดี๋ยวสิเบิ่งสิเบิ่งใน YouTube นะคะ
จ้าโอ้สาธุสาธุ
สู้ให้โชคดีเด้อได้มาเฮ็ดบุญเด้อ
ได้เลขหรือยังครับมาที่นี่ได้เลขยังได้บ่ได้เลขบ่
ได้เลขในใจที่ยังบ่ทันได้ได้ค่ะ
ไหน
สองหนึ่งที่เพิ่นเว้าอยู่ข้างเทิงได้มาฮอดเพิ่นบอกสองหนึ่ง
โอ้สองหนึ่งเนาะ
จ้าเพิ่นบอกสองหนึ่ง
มักบ่สองหนึ่ง
แต่บ่บ่อันนี้เจ้าของมักเลขในใจเจ้าของอันเก้าสามหกแล้วไปเฮ็ดบุญมาเมื่อเช้านี้
โอ้เก้าสามหกเก้าสามหก
ไปถวายผ้าป่าอยู่วัดนิโรธ
โอ้นี่โหลดเก้าสามหก
วัดนิโรธมาได้เก้าสามหก
เก้าหกเก้าสามหกกับเลขดังคือกันเนาะ
จ้าจ้า
แต่ สองหนึ่งน่าจะมาล่างบ่เนาะเก้าสามหกมาสามโต้เนาะ
จ้าสองหนึ่งมา
โอ้สาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวยเนาะ <laughs> สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมเนาะ สา สาธุโอ้ยปู่ คืองามเนาะ สาธุ
ก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะคะ สาธุบุญค่ะ นะคะก็ขอให้ ขอผลบุญนี้ส่งสารบุญนี้
สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานมาขอพรขอโชคขอลาภก็ขอให้ลูกหลานมีแต่ความเจริญ
ให้สมที่ปรารถนาตามประสงค์
มีแต่ความร่ำรวยนะครับ
คิดสิ่งใดขอให้ได้จิตจำนง
มั่งมีสีสุขเฮงเฮงเฮงเด้อ
จงรุ่งเรืองประสบสุข
เอฟ ซี ที่ชมอยู่กดสาธุก็
ทุกประการ
ขอให้รวยรวยเฮงเฮงครับครับคุณผู้ชมนะครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อนะครับนะกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้แอดด้วยเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับที่
นะคะ การทำบุญ
ติดตามนะครับช่องคุมทรัพย์พญานาคมาติดตามเลขอาจารย์ชยาจนหาเจอนะครับ
โอ้ย
นะครับอย่างที่พี่
นะคะ อย่าดูถูกดูเกาว่าทำน้อย
พร พรสิริ สิริพรอำไพพงศ์นะครับคุณผู้ชมนะครับพรสิริอัม
จะ สนองผล
อ่า
เหมือนขุนน้ำบาง
อ่าคุณพี่พี่นางนะครับเรียกพี่นางก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับ
ย่อมเป็นล้นเมื่ออุทกที่อบรม
นะอาจารย์ชยามากอดแล้วก็พี่นางเขียนให้ในมือแต่พี่นางก็ไม่ได้คิดว่า
ภาวนา บุญ
อาจารย์ชยาเขียนให้อะไรนะครับนะแต่ว่าได้
เมตตาให้เจ้า
อาจารย์ชยาได้มากอดพี่นางนะครับมา ก็คือความรู้สึกนะครับสายพญานาคนะก็ดีใจนะครับคุณผู้ชมนะครับดีใจนะครับมาเจอกันนะครับก็ ปกติอาจารย์ชยาก็มาที่นี่บ่อยนะครับมาหาปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ก็มาทำพิธีนะครับก็ ตัวเลขก็ ตัวเดิมนะครับหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับอาจารย์ชยาท่านซื้อลอตเตอรี่นะครับหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับ สาธุสาธุนะท่านเดินทางกลับแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ นะครับก็ได้สนทนากับพี่สิริพรอำไพพงษ์แล้วนะครับก็ดีใจมากนะครับวันนี้นะครับไม่คิดว่าจะได้มาที่นี่นะครับมาอุดรหลายรอบแต่ว่าไม่เคยผ่านมาที่นี่เลยนะครับ ก็เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้มาเจอนะครับ ได้มาเจอนักร้องดังครับ คุณพี่สิริพรนะครับอำไพพงษ์ด้วยนะครับสาธุสาธุนะครับ
มาขอเปิดสติเปิดปัญญาเปิดบุญเปิดวาสนาเปิดดวงจิตเปิดดวงใจเปิดดวงแก้วดวงตาของพ่อและแม่ขอให้สว่างไสวขอให้ไข่ลูกพ่อเปิดทรัพย์ใหญ่ๆเกี่ยวแหวนเงินทองให้ไหลเวียงนองไหลมาเทมามานิมามะมะอาอุมะอุมาไหลมาเทมามาเข้ากระเป๋าของพ่อและแม่ให้ได้เป็นเจ้าข้าวเจ้าของเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเงินหลายหลายล้านที่พ่อและแม่ปรารถนาไว้ขอจงเป็นไปด้วยความสำเร็จสำเร็จสำเร็จดังดวงแก้วสารพัดนึกด้วยเถิด
ครับนี่คุณผู้ชมนะครับที่คุณผู้ชมมองไปไกลๆขณะนี้นะครับ
ไอ้ไข่ลูกพ่อ
ก็เห็นชัดเจนเลยนะครับปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาสวยงามมากเลยนะครับเหมือนกับอยู่
ไอ้ไข่เอ้ย พ่อและแม่มาขอพรนะลูกนะ มาขอบารมี ไอ้ไข่มีความใดที่ดีๆความใดที่เลิศ
เขาเรียกว่าอยู่ใน ดินแดนที่สวยงามจริงๆนะครับ
ความใดที่ประเสริฐขอให้เกิดกับคุณพ่อคุณแม่
ครับที่นี่ก็เป็นดินแดนของปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ
ทุกคนทุกท่านร่ำร่ำรวยรวยสวยสวยงามงาม
สวยงามมากเลยครับ สาธุเดี๋ยวแอดขอถ่ายรูปภาพไว้ก่อน
เฮง เฮงเฮงรวยรวยรวยอุมาระรวยจงบังเกิดกับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนทุกท่านด้วยเถิดไอ้ไข่ลูกพ่อ สาธุพร้อมกัน สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ อ่าขึ้นมาถวายไข่ ถ้าหลวงพ่อออกจากพานเล็กใส่พานใหญ่นะครับ ขอพรไอ้ไข่แล้วจะได้โชคใหญ่ๆ
ครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อนะครับก็อย่าลืมติดตามช่องคุมทรัพย์พญานาคนะครับทางเพจคุมทรัพย์พญานาคด้วยแล้วก็ทางทิศพันธ์
จะได้โชคใหญ่ยิ่งกว่าเดิม นะครับ
Channel ด้วยนะครับติดตามให้กำลังใจด้วยการกดแชร์กดไลค์เยอะๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ
สาธุให้เกิดบุญเกิดกุศลเกิดสติเกิดปัญญา
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
วางภาระเดินหายไข่นะ
เลขอาจารย์ชยาก็มาแล้วครับหนึ่งสองสองหนึ่งนะครับติดตามให้แล้วนะครับติดตามจนถึงนะครับถึงแม้ไม่ได้เจออาจารย์ชยาแต่ก็เจอ
เอากระเป๋ามาด้วยกระเป๋าใหญ่ ขอเอากับไอ้ไข่นะ
พี่สิริพรอำไพพงศ์นะครับก็เล่าให้ฟังว่าเจออาจารย์ชยาเหมือนกันนะครับ
อ่า เดิน
สาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ยืนตรงหน้าไข่เลย
หาหมองจอดรถก่อนพี่น้อง เพื่อ เอฟ ซี นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ ถึงบ่มีก็เขาก็สิไปถามลงร้อยนะครับเพื่ออาจารย์ชัยญาเพิ่นซื้อลอตเตอรี่
อ่านั่นไงหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ซื้อลอตเตอรี่นะครับหนึ่งสองนะครับหนึ่งสองเจ็ด หยิบลอตเตอรี่หนึ่งสองนะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับเราไปดูอาจารย์ชยาอยู่หรือเปล่านะครับ นะครับ สาธุสาธุเด้อนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเด้อครับเนี่ย แต่อาจารย์ชยาซื้อหนึ่งสองหยิบลอตเตอรี่ ที่วัดบ้านเส้นหนึ่งสองเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับหนึ่งสองเราไปดูกับอาจารย์ชยาอยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรา
แกไปตลอดนั่น
ประมาณกี่กี่โมงครับ
อ่าก็ ประมาณบ่ายโมงเนี่ย
บ่ายโมงขณะนี้เวลาเท่าไหร่
บ่ายโมงผมมาถึงนี่แล้วครับมาถึงแล้วแกก็ลงไปกราบไหว้สักการะบูชา องค์พระพุทธปางหน้าปกอยู่ด้านล่างครับ กราบเสร็จแล้วแกก็เดิน รอบสามรอบแล้วแกก็ขึ้นมานี่ไปถ่ายรูปกับศิริพรแล้วแกก็ไป
แล้วก็เขียนเขียนเขียนให้คุณพ่อใช่ไหม
อันนี้แหละที่ที่ผมว่าเนี่ยเขียนแบบนี้แบบนี้แหละ
พ่ออย่าเขียนเร็วไหลค่ะ
ช้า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 นะครับ
พ่อเขียนอาจารย์
แกเขียนแบบนี้ไง
โอ้
สอง
ชัดเจนแล้วนะคะ
นั่นแหละ
พ่อจะซื้อลอตเตอรี่บ่เมื่อกี้นี่
กลับไม่มีแล้ว
ตัวแรกนี่เลข
หมดแล้ว
เขียนแพงแล้วนะคะ
เขียนไม่ให้หนูด้วยเมื่อกี้หนูว่าท่านหนูที่เขียน
ตัวเลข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 
เขียนให้หนูไหม
สองสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับคุณพ่อ
สองหนึ่งก็จะเริ่มเลขสองกับเลขห้าคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
ไปถามคุณมาถามคุณพ่อซึ่งเป็นพี่ชายของคุณศิริพรนะครับเดี๋ยวนี้อยากเห็นคุณศิริพรเรามีโอกาสให้เขาหาบ้าง
เราเราอยู่บ่ครับอยาก
เมื่อสักครู่อยู่จะไปไหนแล้ว ถ้าแกอยู่แกจะกลับไม่พูดเหมือนกัน
อ๋อ
เชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญทำกุศล
อยากจะสัมภาษณ์
สร้างร่วมอะไร
อยาก อยากพบปะอยู่นะครับทำไงเจอนะคุณพ่อเนาะ
ยืนยันแล้วนะครับ ยืนยันนะครับ
โอ้สารไปตามหาพี่สิริพร
เออ ก็ลองดูลอง ถ้าแกบอก
อ๋อคุณพ่อ
ครับตัวเดียว
เอาพี่น้องถ้าได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ก็เรียบรีบยิบรีบ ไว้คนละใบสองใบนะครับ
ผมเป็นพ่อพราหมณ์อยู่นี่หลายปีแล้ว
ครับเป็นพ่อพราหมณ์
เป็นยี่สิบปีแล้วมั้ง
ไม่เห็นตัว
ตั้งแต่วัดอยู่ด้านล่าง
เห็นแต่เพียง
อยู่นี่หมดครับ
ตานะครับ
ก็คุณชายาก็นับถือพ่อด้วยมามาเปิดบุญด้วยมาเปิดบุญบารมีด้วยใช่ไหมครับ มาเปิดบุญกับพ่อ ผมก็เลยถามอาจารย์มาทำไมมาบ่อย มาให้ องค์ปู่เหยียบไว้ให้
โอ้
เผลอๆวันพรุ่งนี้ แกอาจจะมาอีกก็ได้ เพราะวันพระแกจะมาประจำ
เวลาบ่ได้
มาขอพรเนี่ยมาขอองค์ปู่
แต่เพียง
ให้
เขาเบิ้งแน่
ค่ะนี่
โอ้สองหนึ่งหนึ่งสองกลับไปกลับมาโลดเนาะ
กลับโลดนะคะ
ครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวครับ
เม็ด
เลข
นะคะ
งวดก่อนหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งตัวเดียวงวดนี้ก็ตัวเดียวอยู่แล้วครับคุณผู้ชมเนาะ
นี้ก็ตัวเดียว
ตัวเดียว
เพื่อนให้
หนึ่งเก้าตัวเดียวนะครับ เหมาลอตเตอรี่หมดแผงเลยงวดก่อนนะครับงวดนี้ก็เหมาอีกแล้วนะครับลอตเตอรี่หมดแผง
แล้วนะคะ อาจารย์ชยา
อาจารย์ชยานะครับ
มาให้อยู่ที่วัด
ครับ
ไม่ได้พูดแกก็ออกรอๆนะครับ
ครับตอนนี้อยู่วัดป่าสว่างธรรมเด้อนะครับคุณผู้ชมครับ
ร่วมบุญในจุดต่างๆนะคุณโยมขอความกรุณาวัดไข้วัดอุณหภูมิตามมา
ครับคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวตามดู พี่สิริพรอำไพพงศ์นะครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเนาะนะครับ นี่คือ วัดสิริพรอำไพพงศ์นะครับ สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชมครับ พอมาถึงนี้ก็ต้องมีการวัด อุณหภูมินะครับ เป็นวัดที่สวยงามร่มเย็นนะครับคุณผู้ชมนะครับร่มรื่นนะครับ ครับสาธุสาธุเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ สวยงามนะครับ สาธุสาธุ ครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือ วัดที่ สิริพรอำไพพงศ์นะครับคุณผู้ชมนะครับ
เกิดปัญญา
นะครับสาธุสาธุเด้อนะครับ
ที่สูงส่งนะครับขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ใจดีท่านผู้ใจบุญนะครับได้ตั้งจิตมาจากไกลได้ตั้งใจมาจากบ้าน มาร่วมกินมาร่วมทานมาร่วมสร้างบูรณปฏิสังขรณ์วัดป่าสว่างธรรมร่วมกับ
สวยงามมากเลยนะครับ
ไพพงศ์ขออนุโมทนาสาธุครับ
อุ้ยเป็นสวยงามมากเลยครับชมนะครับ สวยจริงๆนะครับแนว ครับคุณผู้ชมนะครับกำลังสร้างอยู่นะครับ วัด โอ้สวยมาก ปู พญานาคสวยจริงๆนะครับ ครับพญานาคเจ็ดเศียรนะครับคุณผู้ชมสวยงามจริงๆนั้น นี่ก็ห้าเศียรนะครับองค์ใหญ่สาธุสาธุ ห้าเศียรองค์ใหญ่สวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวก็ไปขอกราบไหว้ท่านก่อนเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับ สาธุสาธุเดี๋ยวครับสาธุนะครับคลิปนี้ได้ตัวเลขแล้วก็ สาธุสาธุ แล้วเข้าไปดูด้านในนะครับโอ้ยคุณผู้ชมนะครับสวยงามจริงๆเลยนะครับ สาธุสาธุ สวยงามจริงๆสวัสดีครับ นะครับโอ้ สายบุญมาสวยงามจริงๆนะครับเนี่ย ปิงปิงถูกเลขเด้อปิงปิงสวัสดีจ้ามาจากทางไหนเนาะ
จากบ้านนาทรายค่ะ
บ้านนาสายได้ตัวเลขยัง
ยังค่ะไม่มี
โอ้
ตัว
ยังมีตัวอ๋อหนึ่งสองเด้อ จ้าสาธุสาธุเลขอาจารย์ชยาย้ำอีกเลยหนึ่งสองนะครับอู้สวยจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวขอพรไหว้ปู่ก่อนเด้อนะครับแกจะได้ นะครับ ขอไหว้ปู่ก่อนนะครับ ขอพรจากปู่อู้สวยจริงๆนะครับ นี่ฮะ โอ้ขนลุกนะครับมาถึงเนี่ย ทำไมบารมีท่านสูงสวยมากนะเนาะ ปู่ศรีสุโธเนาะ สวยมากเลย
ปู นาค คตราช
ปู่นาคะ คัตราช โอ้ยสาธุสาธุ สวยเนาะสวยมากเลย
ทำสวยมากเลย
ทำได้สวยจริงๆเด้อนะครับคุณผู้ชมนะอู้ เป็นบุญวาสนานะครับที่ได้มานะครับ อนันตนาคราชนะครับ สวยจริง ๆ ครับนี่ โอ้ ร้อนมากเลยครับ นะครับ มาที่คุณพี่สิริพรอำไพพงศ์นะครับ สาธุ สาธุ โอ้ยคุณผู้ชมนะครับ สวยงามจริง ๆเด้อนะครับ สวยงามจริง ๆ สวยมากเลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพก่อนเด้อนะครับ สวยจริง ๆ นะครับปู่ศรีสุโธตัวนี้ นะครับ ครับแม่ย่าศรีปทุมมากับปู่ศรีสุโธนะครับ คุณผู้ชมอู้สวยนะสาธุ ครับขอขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากเด้อสาธุสาธุนะครับท่านใดที่เข้ามาขอให้ทุกท่านได้สาธุด้วยนะครับ สาธุได้จะได้รวย สาธุแล้วจะถูกหวยสาธุแล้วก็ มีโชคมีลาภเฮงๆกันทุกคนทุกท่านเด้อนะครับ เลขอาจารย์ชยาหนึ่งสองสองหนึ่งได้แล้วนะครับ สาธุสาธุรีบซื้อด่วนรีบซื้อด่วนสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม